พี่เปรียบเหมือนอะไรในช่องส่องผีเนี่ย เดี๋ยวให้คุณผู้ชมถามนะครับหลังจากนี้เตรียมคำถามมาเลยนะครับคุณผู้ชมใครที่นั่นนะครับสนุกสนุกเพราะว่ามันเหมือนเป็นศาสตร์ที่อธิบายยาก
แต่อันนี้ผมว่ายากนะถ้าทางบ้านอ่ะเพราะว่าเวลานั่นเขาโทรศัพท์ส่วนตัวอันเนี้ยมัน
นะ
ผมเห็นเมียจาเรนนี่คนเดียวที่ทำได้ต้องแบบ
อืม
นักรบเหรอคะ
โห
นี่ไงพี่ถึงก็ต้องสู้กับเขา
ไททันเหรออะไรนะสปาร์ต้า
ถ้าเป็นนี่เหมือนนักรบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไฟเตอร์
พี่เป็นทั้งมันสมอง พี่เป็นทั้งผู้นำพี่เป็นทั้งความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
เออ
นักสู้ด้วยค่ะพี่เลยต้องเหนื่อยหน่อย
เออ เออ
แต่พี่เป็นเขาเรียกว่าถ้าเปรียบเสมือนอัลบั้มก็รวมฮิตรีมิกซ์ดาวทอง
เหนื่อยมากครับ โอ้โหชอบคุณหมอคนนี้เขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพ
ใช่ไหมคะ รวมฮิตรีมิกซ์ดาวทองอยู่ในเนี้ย
คือเอาทุกอย่างเลย
ใช่พี่เป็นคนจัดการทั้งหมดค่ะเป็นตัว
อืม
หลักอะค่ะเจมก่อน
ให้พี่เจมส์ก่อน
พี่เป็นอะไรในช่องส่องผีนะทำหน้าที่เป็นตัวอะไร
เออ
เป็นอะไร นัก
มันก็ fighter เหมือนกันเลยนะชุดเดียวกันเลยนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนกันนะมัน
จริงอ่ะ
อ๋อ เป็นมันสมองคนละแบบค่ะพี่อันเนี้ยมันสมองความคิดสร้างสรรค์ต่อสู้อะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นมันสมองแห่งความแห่ง น้ำนิ่งไหลลึกค่ะพี่
อ
เป็นคืนคอยที่ฮีลทุกอย่างเป็นคนที่จับอะไรที่มันร้อนๆคนเนี้ยจะเป็นคนทำให้ทุกอย่างมันเย็นค่ะ
ม
ทำให้ทุกความแต่ไม่ใช่ว่า เขาเป็นคนใจเย็นนะเนี่ย อาจารย์เจมไม่ใช่เป็นคนใจเย็นแต่เขาสามารถถ้าเขาร้อนเขาก็ร้อนสุดแต่ถ้าเผอิญว่ารอบๆตัวหรือคนใกล้ตัวหรือช่องส่องผีแต่ละคนร้อนเนี่ย เขาจะเป็นคนตบให้ทุกอย่างมันเย็นนั่นเองค่ะ ใช่เขาจะเป็นเหมือนสายน้ำเย็น
อาจารย์เรนนี่เป็นอะไรในช่องส่องผีนะครับ
เป็นผีในช่อง
จระเข้
พี่
จบ
เอาต้องตอบจระเข้หมดครับ
โอ้โห
อือ
อหย่างเนาะ
อืม โอ้โห
อะไรครับคุณใบเตย
ดีหรือไม่ดีเนี่ย
รู้อยู่คนเดียว
หัวเราะอย่างนี้ อาหาอยู่คนเดียวงง
ก็ต้องเป็นตัวเอกอะตัวเอกสุดเลยค่ะดูสบายสุดเลยนะ
เออใช่เนี่ยนี่ใบนี้คุณผู้ชมใบนี้นะครับ
โอ้โห นี่
ดูสบายสุดคือนอนเอกเนกนะฮะแล้วดูบรรยากาศในนอนเองนี่ใบนี้
ไม่ใช่แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าอาจารย์คนเนี้ย ถ้าเกิดมันตบไพ่สุดท้ายใช่ไหมคะอุ้ยเขาดูดีจังเลยเขาดูแบบ สบายจังเลยแต่เราให้ดูที่ประกบเนี่ยกว่าเขาจะฝ่าฟันทุกอย่างไปได้
อ๋อให้ดู
บอกเลยคนคนนี้ต้องเห็นใจเขานะคะคุณทุกคนค่ะ
ยังไงนี่
มันเหนื่อยพี่กว่ามันจะฝ่าฟันทุกอย่างอ่ะ
เออ
ถามว่าโอ้ ถ้าเกิดมองมาคนสุดท้ายคืออาจารย์เรนนี่ทุกคนเป็นมันสมองในแต่ละเรื่องเลยค่ะ
สามคน เออ
ใช่อันนี้คือเป็นในเรื่องแห่ง และให้พี่บ๊วยเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งธาตุไฟ แล้วก็อาจารย์เจมส์เป็นแห่ง ธาตุน้ำแล้วกัน แล้วก็อาจารย์เรนนี่รวมได้ไหมเป็นธาตุดินกับธาตุลม
โอ
รวมการดินแห่งความใช่แล้วก็มารวมกันดีกว่า
้ อืม
แล้วก็แต่อยากให้ทุกคนเห็นใจดินนี้นะคะบางครั้ง คนก็เอาอะไรไปเทใส่ดิน ให้ดินที่แบบว่า ให้มันน้ำร้อนๆ
อาจารย์เรนนี่อย่าร้องไห้นะครับ <laughs> เออ
หรือว่าน้ำอะไรอะไรอย่างเงี้ย เขาเหนื่อยมากนะเนี่ยเหนื่อยกว่าจะเขาขึ้นมาบางคนอาจจะเห็นเขาอยู่แล้วว่าโอ๊ยสบายจังเลย
เออเข้าใจเข้าใจ อืม
ทุกอย่างมันดีแต่สิ่งที่เขาจะต้องผ่านเนี่ยเขาต้องพบเจอกว่าที่เขาจะ
อืม อืม
ฝ่าฟันสู้มาได้จิตใจเขาดีนะคะ จิตใจเขาคือแบบ มันสวยงามอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อยู่ช่วงวันเวนเดอร์
ใช่